ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอ่า วันนี้มีลูกค้านำพัดลมมา ให้ทางร้านเราเช็คนะครับอ่านี่ครับผม ก็เป็นพัดลม ตั้งพื้นนะครับสิบแปดนิ้วนะครับอ่า ตัวนี้ก็จะเป็น สิบแปดนิ้วนะครับน่าจะใช่นะฮะ นี่ครับ ลูกค้าบอกว่า ไฟไม่เข้านะครับ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสได้เปล่านะ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราทำการลองเสียบปลั๊กดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนะครับเป็นทางการนะครับอันนี้เอาเป็นคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะเสียบปลั๊กเลยครับนี่ฮะ อ่ะ ขาบอกหยอดน้ำมันจักรเยอะเกินไปอ่ะลองกดสิ เงียบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ รื้อฝานี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เอามอเตอร์ไปวางบน โต๊ะซ่อมนะครับแล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รู้ว่าสาเหตุที่เกิด จากอะไรนะครับโอเคสักครู่ครับผม ครับสวัสดีครับพบกับ ช่อง TS channel เป็นทางการนะครับอ่าเมื่อกี้เราเกริ่นมาแล้วนะครับว่า แกะหน้ากากแกะตะแกรงออกอ่ะตรงนี้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆน่าจะแกะได้ เองอยู่แล้วนะครับแล้วต่อมาแล้วก็มาเช็คดู มอเตอร์นะครับเดี๋ยวผมขอซูมนิดนึงนะครับโฟกัสไปที่ตัวมอเตอร์นิดนึงนะครับอ่ะได้ทำความเข้าใจกันนะครับ ฮะ ก็ เครื่องตัวนี้ลูกค้าน่าจะทำการเปลี่ยนซ่อมมาเองนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ใช้เอ่อเขาเรียกอะไรหลอดกาแฟป่ะ นี่ฮะ ใช้หลอดกาแฟเป็นเป็นแทนท่อหดนะครับเนี่ย แล้วก็ ลูกค้าบอกว่าน่าจะหยอด หยอดน้ำมันจักรหรือน้ำมันอะไรสักอย่างน้ำมันหมูน้ำมันเครื่องหรืออะไรสักอย่างนะฮะ อันนี้คือไม่แนะนำนะครับ <coughs> ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะ ทำการเริ่มต้นเรียนรู้นะครับหลักของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นะฮะ อันนี้ห้ามใช้นะครับพวกน้ำมันประเภทน้ำมันพืชอะไรเงี้ย เพราะว่า เขาอาจจะก่อให้เกิด ควันหรือเปลวไฟขึ้นได้นะครับพวกนี้คือห้ามนะครับรอลื่นลื่นก็จริงนะครับแต่ถ้าติดไฟนี่ก็ อันตรายนะครับโอเคเรามาต่อนะครับตัวนี้ ลูกค้าพยายามแกะแกะฝาหลังนะครับแต่ลูกค้าน่าจะ แกะไม่ได้นะครับเนี่ย แล้วทำการเปลี่ยน capacitor เองนะครับสองไมโครนะครับจริงๆ หนึ่งจุดแปด ตัวเนี้ยนะ ใช้แค่ เออเออพูดผิดนะครับสิบแปดนิ้วเนี่ยใช้แค่ หนึ่งจุดแปด ไมโครก็พอนะครับเนี่ยเพราะว่า เอ่อ บางทีในช่องบางช่องก็บอกว่าเปลี่ยนแค่คาปา เพิ่มความแรงเบาเพิ่มคาปาเปลี่ยนคาปาอ่ะเอะอะจะเปลี่ยนแต่คาปาไม่ได้นะครับ การที่เบาหนืดก็มีเป็นได้หลายอย่างนะครับเปลี่ยนแต่คาปาไม่จบนะครับอ่ะต่อเดี๋ยวผมจะแกะนี่ต่อนะครับอ่ะ แกะ แกนสายนะครับเนี่ยนะฮะแกะแกนสายออกไปก่อน นี่ครับ แกะแกนสายออกพอดีลูกค้าแชทมา อ่าให้ทำเครื่องซักผ้าอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะครับเอาตัวนี้ก่อนไปทีละอย่างก่อนอ่ะ อ่าที่ระวังที่สุดคือจุดนี้นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างอ่า เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ตัวนี้สาย cable tie ที่ทางบริษัท ติดมาให้นะครับ จะจะกรอบแล้วเพราะว่าความร้อนได้ ไปทำให้ cable tie กรอบแล้วถ้าเราแกะตรงนี้นะครับ ถ้าเรายึดได้หรือหา cable tie มา รัดไว้ก่อนได้ก็ดีนะครับเนี่ย เพราะว่าป้องกันนะครับป้องกันการความเสียหายในเมื่อถ้า thermo นะครับ thermo คือเขาจะตัวจับความร้อนนะครับ thermo fuse นะครับไม่เสียเราสามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่า ถ้าเราทำทองแดงขาดหรืออะไรขาดเนี่ยบางทีมันต่อยากนะครับ ต่อยากไล่ยากนะครับเพื่อความระมัดระวังนะครับนี่ให้ทำการ รัดถ้ารัดไม่ได้ก็ให้ระมัดระวังที่สุดครับดึงสายพวกนี้ออกมาก่อนก็ได้เนี่ยค่อยไล่ออกมาอ่ะแกะต่อครับ แกะคาปาออกก่อน อ่าตัดเลยก็ได้ครับ ตัดทิ้งเลยครับ นี่ครับค้าใช้หลอดกาแฟมานะฮะ นะครับ กับเอ่อ เทป เทปย่นนะครับเนี่ยเทปขาวนะครับเทปย่น อันนี้คืออันตรายนะครับ ไม่ได้ห่อหุ้ม การไฟฟ้าการไฟได้นะครับ อันตรายนะครับ ตัดทิ้งนะครับ นะครับ อ่ะขัน สกรูออกไป <coughs> แล้วก็ ตรงข้างบนแกน ล็อกใบนะครับ ทำการ เคาะตอกลงไปแล้วก็ดันดันสวนทางลงไปนะครับเพื่อที่จะเราเอาเราเอาแกนอะฝั่งนี้ ออกสวนทางมาฝั่งนี้นะครับ หาอะไรก็ออกนะครับ ด้วยความ เคาะเบาๆนะครับด้วยความระมัดระวังอย่าให้ไปกระทบกับแกนมากนะครับเพราะว่า เกิดความเสียหายได้นะครับนี่ฮะแค่นี้แล้วก็ใช้คีมงัดขึ้นถ้า จะให้ดีหน่อยก็หาเศษมารองตรงนี้เพื่อที่เราจะงัดฝั่งนี้ได้เพื่อจะไม่ให้ คีมเหล็กจะไม่ทำอะไรกับแกนได้นะครับอ่ะลองแล้วก็งัดนะครับ นี่ ไม่ยากนะนี่เห็นไหมออกมาแล้วครับ อ่ะ ใส่กล่องไว้กล่องไว้ แล้วก็ ใช้ เทนเนอร์นะครับ เทนเนอร์แล้วก็ใช้แปรงครับ ใช้แปรงเนี่ยนะฮะ นี่ครับ เทนเนอร์นะครับ แล้วก็ล้างพวกคราบสกปรก เนี่ยออกก่อนแล้วก็หมุน เพื่อที่เวลาเราถอด ถอดแกนออกสวนออกไปข้างหลังจะ ไม่ไปฝืดกับบูทนะครับเพื่อที่จะไม่ให้บูทหลุดมาด้วยนะครับนี่เสร็จแล้ว อ่ะ ลืมแล้วทีเนี้ย ไขต่อนะครับขันสกรูออกนะครับ แปดนิ้วนะครับ ถ้าไปซื้อก็ ราคาก็จะแรงอยู่นะครับ ซื้อใหม่สิบแปดนิ้วนี่ก็ ถ้าเป็นร้านอมรก็ประมาณสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ ถ้าไปพันเองให้จ้างก็พันก็ไปแลกเปลี่ยนก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ เราก็ ทำอะไรก็ได้ที่เรา ช่วยประหยัดลูกค้าได้แล้วก็ช่วยประหยัดนะครับ ซ่อมไม่ได้เราค่อยเปลี่ยนไป นี่ครับ ใส่ลงไป อ่ะค่อยๆถอดครับตามเคย อ่าค่อยๆดึงออกมานะครับนี่ นี่เห็นไหม หลุดอย่างง่ายดายแล้วค่อยมาทำความสะอาดแล้วก็หยอดน้ำมัน คอมน้ำมันหล่อเย็นอะไรก็ว่าไป แล้วแต่เราจะเรียกนะครับอ่ะล้างไว้ก่อนนะครับ อ่าส่วนแกนนะครับที่เราล้างไว้แล้วนะฮะข้างหน้านะฮะก็ ดึงสวนกลับมาอย่างเงี้ยได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันง่ายนะครับถ้าถ้าเราไม่ล้างไว้ก่อนนะครับมันลำบากนะครับอ่าตรงนี้ก็ เช็คแกนได้นะครับว่าจะเอามือนิ้วลูบก็ได้นะครับว่า มีการสึกหรอไหมนะครับตอนนี้ ก็ไม่สึกหรอมากนะครับแล้วก็แผ่น รองแหวนอ่ะแหวนพลาสติกเนี่ยก็ เริ่มบางแล้วบางแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ อ่านี่เหมือนกันตอนนี้ก็คือ เนี่ย ไปแล้วก็เอาไว้ก่อน เรามาหาตัวหลักก่อนนะครับ ตัวนี้ไฟไม่เข้านะครับ นี่ครับวิธีดึงนะฮะ ให้ล็อกสายไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ดันตามนะครับนี่เราจะเอามอเตอร์ออกใช่ไหมฮะนี่เราจะคดลวดเอ่อคดลวดออกนะครับ เนี่ย แล้วก็ดึงสายมาตามด้วยนะครับ เนี่ย เพราะว่า cable tie มันหลุดมา ดึงดึงขึ้นจาก ตัวพัดลมดึงมาแล้วก็ อ่าเนี่ยครับ ล็อกไว้นะครับ จับไว้อ่ะ ดูไว้นะครับ อย่าให้มันขาดนะครับ ถ้าขาดนี่ก็ มันก็จะลำบากหน่อยนะครับ เห็นไหม ครับผมจะทำแบบนี้นะฮะ จะให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับอ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ประมาณนี้ครับนี่ ผมจะปล่อยเลยนะครับ แต่ผมก็จะมาดู ก่อนว่า มีจุดไหนไหมมอเตอร์ไหม้ไหม มีขาดไหม ตอนนี้ดู โดยตาเปล่า ไม่มีนะครับผมจะทำการล็อกสายไว้ก่อนนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับ ไม่ให้ เกิด อะไรที่ เยอะกว่านี้นะครับ ไงดีอะ เวลาล็อกสายนะครับเพื่อนๆให้ดูระหว่างระหว่างช่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอซูมนะครับ นี่ฮะ ระหว่างช่องนี้นะครับเห็นไหม ถ้ามีสายโผล่ออกมาแบบเวลาเราจะเอา cable tie รัดเข้าไปนะครับแล้ว มันมีขดลวดโผล่มาไม่สนิทนะครับมันจะทำให้เวลาเรารัดรัดดึงขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ สายของเราน่ะเออเออไม่ใช่ ทองแดงนะครับในขดลวดเนี่ยขาดได้นะครับ ก็ หมดเลยแล้วถ้าขาดข้างในนี้ก็คือจบนะครับนี่ฮะก็ต้องส่องดูก่อนนะครับว่าดูช่องไหนเป็นช่องไหนเออมันพอโล่งพอรัดได้นะครับอ่ะ เราก็ดูไว้นะครับจริงๆถ้า อยากถ้าจะถอดออกมาแบบมาซ่อมแบบสบายๆก็คือ นะครับตัดสายตั้งแต่ตูดพัดลมเลยนะครับแล้วก็ดึงสายออกมาทั้งหมดครับแล้วก็มาซ่อมแต่ผมใช้วิธีนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะรัดสายไว้ก่อนนะครับผมเจอ ผมเจอเป้าหมายแล้ว อ่า หา cable tie แป๊บหนึ่ง cable tie แป๊บหนึ่งครับผม ตั้งก่อนตั้งก่อน นิ่งๆครับนิ่งๆอ่ะ ใช้ cable tie เบอร์เล็กนะครับ เอาออกมาเผื่อไว้สองเส้น เผื่อฉุกเฉินนะครับอ่ะเฉินไป แล้วก็จับไว้เหมือนเดิม คลิปนี้ผมจะไม่อยากจะตัดเท่าไหร่นะครับอาจจะยาวหน่อยแต่จริงๆอยากจะย่อให้สั้นๆนะครับเพื่อว่า ถ้าย่อสั้นบางบางบางท่านก็ ไม่เข้าใจนะครับ อ่าคงได้ตัดนะครับเพราะว่ามีน้องโทรเข้ามานะครับ โอเคเดี๋ยวขอรับสายก่อนนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราตัด ออกมาแล้วนะครับอันนี้คือ ตัวเทอร์โมฟิลนะครับนี่ของลูกค้านะครับ เนี่ย ร้อยสี่สิบห้านะฮะ องศาเซลเซียสสองแอมป์นะครับนี่ส่วนของเรานะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะ อ่านี่ฮะ ร้อยสามสิบห้าองศาสองร้อยห้าสิบโวลต์สองแอมป์นะครับสาเหตุที่ที่ไหม้นะครับ ก็มีอยู่หลายอย่างนะครับทั้งทั้งที่มอเตอร์น่าจะใช้งานต่อได้อีกหลาย ปีนะครับ ยาวนานกว่าเดิมหนึ่งลูกค้าใช้น้ำมันหยอดนะครับ อ่านี่ฮะ นี่ครับใช้น้ำมันหยอดโดยที่ไม่ใช่น้ำมันที่ว่า อ่า มันกระแสไฟฟ้านะครับมันไหลผ่านบางทีน้ำมันบางตัวมันก็ ไม่สามารถกันไฟฟ้าได้นะครับนี่เห็นไหมสองครับผมว่าลูกค้าเนี่ยไปเพิ่ม ไปเพิ่ม capacitor นะครับเนี่ยเพิ่มเนี่ย capa นะครับเพิ่ม C นะครับจาก หนึ่งจุดแปด เป็นสองไมโครนะครับก็คือเพิ่มรอบแรงนะครับทั้งทั้งที่บูช บูชมันสึกนะครับบูชมันสึกมันมันมันพยายาม รัดรัด รัดแกนไว้นะครับเนี่ย มันพยายามรัดแกนไว้เนี่ยฮะเนี่ยแต่เราก็ ดูบางทีช่องบางช่องเขาก็บอกว่าเปลี่ยนแค่คาปาก็จบเปลี่ยนแค่คาปาก็จบ เอะอะก็พาคาปาเห็นไหมเนี่ยบูชมันเสียนะครับเนี่ย บูชมันเสีย ถึงจะเปลี่ยนคาปาเป็นห้าไมโครมันก็ไปไม่ได้นะครับจะแรงขนาดไหนก็ไปไม่ได้นะครับเพราะว่าบูชมันสึกนะครับต้องต้องทำการเปลี่ยนบูชนะครับเปลี่ยนผ้าข้างในนะฮะเนี่ยผ้าข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมอเตอร์มาให้ลูกค้านะครับ แล้วทำการล้างบูชนะครับเปลี่ยนแกไอเปลี่ยนผ้าแล้วก็ใส่ แหวนนะครับนี่แหวนแหวน แหวนพลาสติกนะครับแหวนรองครับใหม่ แล้วก็หยอดน้ำมันคอมเข้าไปหรือหยอดน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันแอร์น้ำไอน้ำมัน อะไร น้ำมันเย็นอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับแล้วแต่คนจะหามาใช้อ่ะ โอเคเดี๋ยวติดตามรับชมตอนต่อไปครับผม